สวัสดีครับผมมาลองเสียง MARANTZ นะครับ เป็นreceiver SR นะครับ 3001 นะครับ ลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับ ใช้ฟังเพลงอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะฮะผมใช้ลองเป็นPioneer ครับผมนี่นะ ขออนุญาตฝากร้านนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม นี่นะ surround mode เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นะใช้งานได้หมดนะฮะ ออกครบ 5 ตัวนะฮะ center ก็ออกนะครับ surround ก็ออกนะครับ ใช้ ACG นะครับ ใช้ ลองหมดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ นี่ pure direct นะฮะ นี่ auto ครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเป็น ดิจิตอลนะครับผมตอนนี้ต่อ optical ไว้อยู่นะครับ นี่นะฮะ
I have a dream that I wish I could
นี่ดิจิตอลนะครับ เป็น optical นะฮะ
It's burning holes in my mind.
ปกตินะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะ
No peace of mind.
นี่นะครับลองอนาล็อกนะฮะที่ optical นะครับผมใช้งานปกตินะครับ speaker นะครับ5ตัวนะฮะ front surround center นะครับ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ